ที่นี่บุรีรัมย์ค่ะ พาชมบรรยากาศบ้านนาค่ะ พาชมควายค่ะเพื่อน วันนี้ดิฉันก็มาหอบฟางรอบเย็นค่ะ ตรงนี้ก็เลย โกยไฟโกยฟางให้น้องเขากิน นาของตัวเองค่ะ วิถีชีวิต ชาวบ้านค่ะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นสบายค่ะเพื่อนๆไม่ไม่หนาวมาก ตอนคืนอากาศก็จะเย็นมาก ก็ตอนนี้ก็เกษตรกรเขาก็ เก็บเกี่ยว ข้าวผลผลิตเสร็จหมดแล้วก็เหลือแต่ตอค่ะ แล้วก็เหลือฟางเขาก็รอ อันนี้แบบนี้เขาก็ คือเขารอรถอัดค่ะ อันนี้เขามีตังเขาก็ใช้รถอัดฟางค่ะ บรรยากาศดีไหมคะ คือ ควายน้อยดิฉันก็ร้องหาพวกค่ะ นู่นทางนู้นก็มีควายเยอะค่ะ ควายก็เดินกินหญ้าค่ะ นี่ก็วัวอยู่นี่ค่ะวัว ฉันก็ถือโอกาสแบบว่าต้องมัดน้องไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมันติด น้องเขาจะติดเพื่อนเขาจะวิ่งค่ะ ถ้าช่วงฤดูกาลนี้เขาจะ ควายก็จะติดตัวเมียค่ะ ตัวนี้ชื่อดิฉันตั้งชื่อวัวตัวนี้นะคะ ชื่อเน่งน้อยค่ะ ตัวเล็กชื่อเน่งน้อย ตัวใหญ่ตัวนี้ชื่อนมยานค่ะ ดิฉันชอบตั้งชื่อวัว วัวก็ C O W คาววัวค่ะ วัวนี่เขาก็สู้แดดนะคะเพื่อนๆไม่เหมือนควาย นะเขาเขาเห็นเพื่อนเขาค่ะ มุดกันแล้วค่ะ เขาเรียกว่าตัวเมียตัวผู้กับตัวผู้ อ๋อ ตัวผู้กับตัวผู้ เด็กวาลาวีก็ตัวผู้ตัวนั้นก็ตัวผู้ค่ะเพื่อนๆฉันก็จะโกยฟางให้เนาะ ฉันก็โกยฟางไว้นู่นนะยังไม่ได้หอบอีกเยอะค่ะ ทำไปเรื่อยๆนาเราเองก็ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนค่ะ ฉันเดินมาดูน้องไงว่าเขาร้อนไหม ควายน้อยดิฉันก็จะตามเขานั่นน่ะ เลี้ยงควายตัวผู้นี่เอาไม่อยู่นะคะเพื่อนๆเวลาน้องเขาวิ่ง ฉันต้องปล่อยเขาแต่นี่ฉันมัดไว้อยู่ น้องก็มองใหญ่เลยค่ะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูชมกันค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็ขอตัวไปหอบฟางก่อนค่ะ ปล่อยให้น้องควายน้อยดิฉันกินฟางอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะร้องตามเขาเหมือนเด็กอีกค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ